เฉลยแล้วสาวผมสั้นปริศนาหลังเวียร์พากินข้าวสรุปเธอคือใคร ก่อนหน้านี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก เจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาระบุว่าวันนี้อยู่ๆน้ำตาก็ไหลผัวไปภูเก็ตกับใคร ผู้หญิงผมสั้นคนนั้นคือใครอ๋อคนที่ผัวบอกว่ากำลังคุยๆอยู่นี่เองสินะผัว move on ไวไม่ผิดแต่กูเองที่ยังทำใจไม่ได้งือคนนี้คนเดียวกับคนที่ผัวพาไปดูที่ดูทางตอนเลิกกับนางเอกใหม่ๆใช่โอเคสวยอยู่หนูยอมให้ก็ได้ ซึ่งชาวเน็ตหลายๆคนพุ่งเป้าไปที่พระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างเวียร์ศุกลวัฒน์ทั้งยังชี้เป้าสาวคนใหม่ว่าเธอคนนี้เป็นถึงเจ้าของสวนทุเรียนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นไม่นานในโลกโซเชียลต่างมีการแชร์ภาพของเวียร์กับสาวผมสั้นเสื้อสีชมพูที่กำลังนั่งทานอาหารร่วมกันบนโต๊ะและภาพที่สนามบินบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นดูแลกันดีมาก ล่าสุดก็เหมือนว่าจะมีเฉลยออกมาแล้วค่ะว่าสาวผมสั้นคนดังกล่าวนั้นเป็นใคร โดยแฟนเพจ เฟซบุ๊ก เมลอนมีฟาร์มแอนด์เคฟก็ได้โพสต์รูปภาพเวียร์ศุกลวัฒน์และระบุข้อความว่าขอบคุณคุณเวียร์ศุกลวัฒน์คุณนัทอติรุธพระเอกนักแสดงดาราช่องเจ็ดและทีมงานมากๆนะคะที่เลือกมาทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นในฟาร์ม by เมลอนมีเมลอนมีฟาร์มแอนด์เคฟถึงสองวันใดๆคือน่ารักมากๆตัวจริงหล่อเข้มมากมาเที่ยวพักผ่อนและเก็บภาพถ่ายทำรายการสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของอำเภอบ้านนาสารรอติดตามกันนะคะทุกคนงานนี้ชาวเน็ตหลายคนคงเดาๆไปว่าเธออาจจะเป็นทีมงานนั่นเองค่ะยังไงก็รอเจ้าตัวออกมาชี้แจงเองดีกว่านะคะหากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ